ทำไมเราถึงชอบทำอะไรวู่วามในตอนกลางคืน แม้ตอนดึกจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบ แต่ทำไมเราถึงชอบเผลอพิมพ์ด่าคนในเน็ต หรือกระหน่ำเอฟของจนต้องมานั่งเครียดในตอนเช้ากันนะ ในทางวิทยาศาสตร์บอกว่าจริงๆ แล้วสมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ชีวิตใต้แสงจันทร์ ผลที่ตามมาจึงเป็นการทำงานของสมองที่สะดุดจนทำให้เราตัดสินใจได้แย่ลง โดยอาจมาจากความเหนื่อยล้าสะสมในการตัดสินใจระหว่างวัน จนทำให้สมองเริ่มหาทางลัดในการตัดสินใจ นอกจากนี้การตื่นอยู่ในช่วงที่เราควรจะหลับก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมแรงกระตุ้น การประมวลผลรางวัล และการประมวลผลข้อมูลของสมอง บวกกับการหลั่งโดพามีนที่มากขึ้นในตอนกลางคืน ซึ่งจะไปกระตุ้นระบบการให้รางวัลและการเปลี่ยนแปลงของสมอง ทำให้เราตัดสินใจรวดเร็วตามแรงกระตุ้น จนมีแนวโน้มที่จะทำเรื่องเสี่ยงมากยิ่งขึ้น โดยไม่ทันคิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ใครชอบวู่วามเรื่องอะไรกันในตอนกลางคืนกันบ้างคะ แวะมาแชร์กันที่คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมเลยนะ